หลังจากที่ผมพาไปเบิ่งหลักเขตหลักหนึ่งอยู่ช่องตะอูครับ นี่ก็จะมาภูหินด่าง ก็มีหลักเขตอีกหลักหนึ่งคือกันครับ ตัวนี้ก็ประเทศไทยครับ ฝั่งเฮายืนอยู่กับฝั่งประเทศไทย 16-20 11/05 2544 หรือว่าปีเพิ่นที่เพิ่นมาเฮ็ดนี่บ่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง สปป.ลาวครับ นี่คือฝั่งประเทศลาวครับ ใช้เขตสันปันน้ำเป็นเขตแบ่งเส้นครับ ลงไปนี่ซ้ายมือเฮานี่ก็จะเป็นฝั่งลาวครับ ต่ำลงไปหน้าผาครับ ทางใต้จะเป็น สปป.ลาว แขวงจำปาสัก ขวามือเฮาก็จะเป็นเขตประเทศไทยครับ จะใช้เขตสันปันน้ำแบ่งเขตครับ เพราะว่าตรงนี้จะค่อยลงไปครับ เป็นหลังภูเขาแล้วก็ค่อยลงไปก็เป็นที่ต่ำ เป็นจุดสูงสุดครับ ว่าง่ายซะ ทางพี้ก็ซ้ายมือเฮาก็จะเป็นหน้าผาลงไปประเทศลาวครับ สุดเขตประเทศไทย ป้ายภูหินด่างครับ